เหตุการณ์จาก Silicon Valley มันจะกลายเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เลยหรือเปล่า และแบบนี้เราจะรับมือกันยังไงดี คลิปนี้มีแนวทางจะมาแชร์และแบ่งปันครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเราห่างหายในการลงคลิป1สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับด้วยการที่บังเอิญเนี่ยผมเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศพอดีแล้วก็เพิ่งกลับมาหมาดๆเลยนะครับก็เลยตัดสินใจว่างั้นมาลงคลิปในสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับก่อนที่ไปรับชมและรับฟังรายละเอียดของคลิปนี้กันนะครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและอย่างที่ได้พูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะครับแล้วการเงินที่เราพูดถึงเนี่ยมันเรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันใกล้เคียงกับตอน Hamburger Crisis กันเลยทีเดียวนะครับในตอน Hamburger Crisis เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในปี 2008 นะครับซึ่งต้องบอกว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ที่ล้มลงคือ Lehman Brothers นะครับและล่าสุดที่เพิ่งประกาศเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ Silicon Valley ครับคือหนึ่งในธนาคารยักษ์ใหญ่นะครับก็ปิดกิจการลงเป็นที่เรียบร้อยนะใครต่อใครหลายคนอาจจะรู้สึกกังวลเพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกลายเป็นว่าแบงก์ปิดตัวลงคนเกิดความไม่เชื่อมั่นเกิดการแห่ถอนเงินถ้าพูดแบบตรงไปตรงมามันก็มีความใกล้เคียงที่จะลามเป็นวิกฤตเกิดขึ้นก็เป็นไปได้และล่าสุดเนี่ยการแก้ปัญหาระยะสั้นของทางเฟดนะครับก็คืออัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปนะครับเพื่อคุ้มครองในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับในการที่แบบว่าคุณสามารถถอนเงินได้ซึ่งปกติเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะคุ้มครองเพียงแค่ 250,000 US ดอลลาร์เท่านั้นนะครับต่อ1บัญชีแต่ในตอนนี้เนี่ยคือคุณจะถอนเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารเขาคุ้มครองในส่วนนั้นเต็มๆเลยสิ่งที่เฟดเนี่ยออกมาทำในตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้คนนะเพราะว่าถ้าเขาปล่อยให้ในส่วนของ Silicon Valley ซึ่งเป็นแบงก์ยักษ์ใหญ่ล้มลงคลืนเลยนะครับโดยที่ไม่ทำอะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นว่ามันจะส่งผลต่อเสถียรภาพของทางภาครัฐด้วยเช่นเดียวกันแต่ในขณะนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันการที่เหตุการณ์ในส่วนของ Silicon Valley เนี่ยมันเกิดการ bank run เกิดขึ้นนะก็คือล้มละลายเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันแน่นอนครับมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นอยู่แล้วแต่ปัญหาที่สำคัญที่เราอาจจะต้องมาดูกันต่อคือแล้วจริงๆแล้วเนี่ย Silicon Valley เนี่ยเม็ดเงินของเขาเนี่ยเขาลงทุนไปกับธุรกิจประเภทไหน อะไรบ้าง มันมีสตาร์ทอัพประเภทไหนที่เขาลงทุนอยู่ ซึ่งแน่นอนครับผมยังไม่ได้หาข้อมูลในส่วนนี้ แต่ค่อนข้างเชื่อว่าในกลุ่มสตาร์ทอัพเหล่านั้นเราอาจจะต้องจับตามองนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่จะตามมามันจะส่งผลต่อประเทศฝั่งยุโรป ธุรกิจของฝั่งยุโรป หรือว่าส่งผลต่อธุรกิจในฝั่งของเอเชียบ้านเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแน่นอนครับนั่นกลายเป็นว่าธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวกับบ้านเราหรือฝั่งยุโรปต่างๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน แล้วถ้าธุรกิจเหล่านั้นได้รับผลกระทบภาคพื้นเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะมีผลกระทบตามมาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องคอยจับตามองกันดูให้ดีนะว่านอกจาก Silicon Valley จะมีแบงก์อื่นๆที่เป็นยักษ์ใหญ่ร่วงลงต่อกันหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือวันนี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยย้ำเตือนใครต่อใครหลายคนโดยเฉพาะเด็กในคลาสของผมนะว่าสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือเตรียมตัวในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้ดี เพราะวันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเหตุผลสำคัญที่ธนาคารยักษ์ใหญ่ล้มลง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคุณอยู่ในจุดที่ล้มละลายเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากคำว่าสภาพคล่องนะครับสภาพคล่องคือหัวใจที่สำคัญอย่างมากเลย เท่านี้สภาพคล่องของคุณไม่ดีนะแน่นอนครับมันจะส่งผลต่อตัวธุรกิจ ส่งผลต่อการไหลของเงินด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลต่อความคล่องตัวในการจับจ่ายใช้สอยด้วย เช่นเดียวกัน และมันก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกได้ว่าเงินช็อตหรือว่าขาดมือนั่นเอง ซึ่งโดยปกติเวลาที่เงินช็อตหรือขาดมือสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปจะทำกันก็คือไปยืมเงินชาวบ้านนึกออกปะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเวลาที่คุณยืมเงินชาวบ้านเขามาเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นลูกหนี้ไปในตัว ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกหนี้แล้วคุณไม่มีปัญญาในการใช้ในส่วนของหนี้ก้อนนั้น ชัวร์ครับหนี้ตรงนั้นก็จะมาทำลายตัวของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าคุณจะรับมือในเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยในระยะยาวนะครับย้ำว่าเป็นระยะยาว คุณควรจะทำแบบไหนยังไง และมุมมองตรงนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปรับฟังกันเลยนะครับ โอเค จากเมื่อต้นคลิปนะครับ สิ่งที่ผมได้พูดไปนะครับ อาจจะทำให้ใครต่อใครหลายคนรู้สึกกลัวหรือกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่า Silicon Valley ล้มลงนะครับ แต่ข่าวดีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนก็คือว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเฟดนะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาประกาศตัวเลขของอัตราเงินเฟ้อนะครับตัวเลข CPI นะครับอยู่ที่ 6% ซึ่งเขาคาดการณ์เอาไว้ว่าอยู่ที่ 6.4% พูดง่ายตัวเลขมันดีกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมกลับมองว่าตอนนี้ต่อให้ตลาดหุ้นมันเกิดการร่วงลงหรือยังไงก็ตามก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่สลักสำคัญสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยสำหรับผมผมกลับมองว่ามันคือโอกาสด้วย เช่นเดียวกัน แต่จุดสำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือเท่านี้คุณอยากจะรอดในระยะยาวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผมอยากให้คุณเห็นภาพภาพนี้ครับนี่คือภาพที่สำคัญมากๆนะครับด้านนี้เนี่ยผมเรียกมันว่าเป็น income เนาะตรงนี้คือ expense นะครับ income คือรายรับ expense คือรายจ่าย ในส่วนตรงนี้คือ asset asset คือทรัพย์สิน และส่วนของตรงนี้คือ liability liability คือหนี้สิน นั่นเอง วันนี้ผมอยากจะบอกว่าในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ เวลาที่เราจะวัดกันว่าธุรกิจแต่ละธุรกิจหรือว่าการเงินเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันจะไปได้รอดหรือไม่รอด มันขึ้นกับสิ่งที่เราเรียกมันว่าสภาพคล่อง โดยสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยมันมีปัจจัยที่สำคัญอยู่ 3 ตัวนะครับ นี่คือตัวที่ 1 นี่คือตัวที่ 2 และนี่คือตัวที่ 3 นะครับ โดยตัวที่1เนี่ยก็คือว่า 1 กับ 2 จะมีความสัมพันธ์กัน เมื่อคูณเอา 1 ลบกับ 2 เราจะเรียกสิ่งนี้ว่ากระแสเงินสดหรือ cash flow นึกออกไหมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากระแสเงินสดของคุณเนี่ยมันออกมาติดลบ แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาคือเงินของคุณจะไม่พอใช้นึกออกปะถ้าเงินของคุณไม่พอใช้สิ่งที่ตามมาคือคุณจะต้องหาหนทางครับในการหมุนเงิน คุณจะต้องหาทางในการกู้หนี้ยืมสินด้วย เช่นเดียวกัน และโดยมากกรณีที่ cash flow มันเกิดการติดลบเกิดขึ้น คนส่วนใหญ่จะวิ่งเข้ามาหาเลข 3 โดยทันที โดยเลข 3 ที่ผมพูดถึงมันคือ cash ครับ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเงินสด เขาจะเอาเงินสดเหล่านี้ไปหมุนเพื่อสภาพคล่องนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับในกรณีที่ Silicon Valley เนี่ยไม่สามารถครับที่จะทำให้กระแสเงินสดมันสวยกลายเป็นบวกได้ แล้วสิ่งที่เขาต้องมาคือเขาจะต้องวิ่งหาทรัพย์สินของเขานั่นคือส่วนของเงินสด แล้วเวลาที่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินสดเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะทำอะไร เขาจะวิ่งมาหาเลข 4 ครับ เลข 4 คือไปกู้ยืม กู้ยืมเพื่อให้ได้เงินสดเข้ามานึกออกไหมในช่องทรัพย์สิน แต่วันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เรากู้ยืมเนี่ยมันจะไม่ได้กู้ยืมเฉยๆเขาไม่ได้ให้คุณยืมฟรี มันจะเกิดเป็นรายจ่ายเกิดขึ้นเสมอนึกออกไหมหรือพูดง่ายๆมันคือดอกเบี้ย นั่นหมายความว่าตัวเลข 2 ของคุณเนี่ยมันจะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ get ปะต่อให้คุณได้เงินสดมา เงินสดตัวนี้คุณเอาไปหมุนทำสภาพคล่องเกิดขึ้น หมุนทำสภาพคล่องเกิดขึ้น แน่นอนครับ ช่วงแรกๆเนี่ยตัวเลขของเลข1เนี่ยมันอาจจะเพียงพอ แต่พอระยะยาวเกิดขึ้นเนี่ยเงินสดของคุณในช่องเลข 3 อาจจะไม่เพียงพอ ภาระหนี้สินคุณไม่สามารถจ่ายหนี้ออกไปได้ มันเลยทำให้เลข2เนี่ยมันบวมขึ้น พอเลข 2 บวมขึ้นสุดท้าย cash flow ของคุณมันก็ไปไม่รอด กลายเป็นติดลบติดลบมหาศาลเกิดขึ้นทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีความสามารถในการใช้หนี้เช่นเดียวกันครับ ในเคสของ Silicon Valley ผมก็มองภาพว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะวันนี้คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าโครงสร้างทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นบุคคล หรือโครงสร้างทางการเงินของธุรกิจ มีความใกล้เคียงกัน ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย เพียงแค่การ record บัญชีอะไรเงี้ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะทำให้คุณสามารถอยู่รอดนะครับ มันก็จะสัมพันธ์กับภาพตะกี้ที่ผมเขียนให้คุณนั่นเอง นั่นคือนี่ครับ income expense income คือรายรับนะครับ expense คือรายจ่าย asset คือทรัพย์สิน และ liability คือหนี้สินครับ สิ่งที่คุณควรจะทำในชีวิตของคุณเป็นอันดับแรกเลย คือ Income กับ Expense ของคุณ เมื่อคุณหักลบกันแล้วครับ คุณต้องทำให้ตัวเลขของมันครับที่เป็น cash flow เนี่ยทำให้กลายเป็นบวกให้ได้ เท่านี้ตัวเลขของมันไม่สามารถกลายเป็นบวกได้ คุณต้องไปหาหนทางครับ หนทางคือเฮ้ย 1. คุณจะลดรายจ่ายลงได้ไหมนะครับ แล้วคุณจะเพิ่มรายรับของคุณได้หรือเปล่าทำทั้ง2ทางเลยก็ได้ แต่ step ที่1เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณไปเริ่มจากการโฟกัสที่ตัวเลขรายจ่ายก่อน ลดลงมาให้มากที่สุด เพราะถ้ารายจ่ายคุณลดครับ สิ่งที่จะตามมาคือ cash flow ของคุณจะมากขึ้น จะเป็นบวกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ต้องมานั่งพิจารณากันต่อว่า แล้วตัวเลขรายได้ของคุณคงที่หรือว่ามันเพิ่มขึ้น จนกระแสเงินสดกลายเป็นบวกได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ผมกล้าบอกได้ครับ กรณีที่กระแสเงินสดของคุณเป็นบวกครับ คุณจะอยู่รอดคือ survive ได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือหัวใจที่สำคัญมากๆ และแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถอยู่รอดและจุดสำคัญคือถ้าวันนี้คุณคิดว่าเฮ้ยนอกจากอยู่รอดแล้วเนี่ยคุณอยากจะเป็นหนึ่งคนที่พอผ่านเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้วิกฤตมันผ่านไปการเงินต่างๆทุกอย่างมันเริ่ม settle นิ่งมากขึ้น สิ่งที่ผมจะต้องบอกคุณคือ คุณจะต้องเก็บในเบอร์3ครับโฟกัสไปที่เบอร์3คืออะไรวันนี้เนี่ยคุณจะต้องถือครองทรัพย์สินแต่เวลาที่คุณถือครองทรัพย์สินเนี่ยจำเอาไว้ครับทรัพย์สินที่คุณถือครองมันควรจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ดีมูลค่ามันถูกนึกออกปะ ดีและถูกนี่คือหัวใจที่สำคัญมากๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถือทรัพย์สินที่ดีในราคาที่ถูกมันจะสามารถช่วยให้คุณเกิดกระแสเงินสดเป็นบวกเกิดขึ้นได้ครับพูดง่ายมันเกิดเป็นรายรับกลับไปให้กับคุณได้เมื่อมันเกิดเป็นรายรับกลับไปให้กับคุณได้ต่อให้มันมีค่าใช้จ่ายแต่ตัวเลขของมันกลายเป็นบวกมันก็ทำให้ cash flow ของคุณกลายเป็นบวกมากขึ้นได้นั่นเองสุดท้ายเนี่ยจากเดิมที่คุณ survive มันก็จะกลายเป็น survive อยู่รอดได้คูณ2เลยและเมื่อคุณทำอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเข้าสุดท้ายมันช่วยให้คุณครับสามารถร่ำรวยเกิดขึ้นได้เหมือนที่ใครต่อใครหลายคนอาจจะเคยพบเจอว่าเฮ้ยพอเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นในบ้านเราแต่มันจะมีเศรษฐีที่เป็นเศรษฐีอสังหาเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์น้ำท่วมหรือตอนที่โควิดเนี่ยหุ้นร่วงลงมาแบบระนาวเลยแต่ใครที่ซื้อหุ้นตอนช่วงโควิดแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้เขาได้กำไรกันเป็น 100% 200% ง่ายๆสบายๆกันเลยทีเดียวและสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังมากๆในสภาวะนี้คือหมายเลข4ครับคุณต้องทำให้สิ่งนี้กลายเป็นศูนย์หรือลดลงมาให้ได้เพราะวันนี้ผมต้องบอกคุณก่อน liability เนี่ยมันจะก่อให้เกิดรายจ่ายเสมอเหมือนภาพข้างบนเลยนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยนั่นเป็นเหตุผลที่ผมบอกคุณว่าคุณต้องทำให้ตัวคุณไม่มีสิ่งนี้หรือทำให้มันลดน้อยที่สุดเพราะวันนี้เนี่ยถ้า liability ที่คุณมีไม่สามารถก่อให้เกิดรายได้ไปเป็น asset ได้นั่นหมายความว่าหนี้ที่คุณมีก็จะไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือหัวใจที่สำคัญมากๆผมสรุปให้คุณอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก่อนเป็นอันดับแรกคือโฟกัสไปที่คำว่า cash flow ทำให้กระแสเงินสดของคุณเป็นบวกและถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะรอดมากขึ้นคุณจะต้องโฟกัสไปที่ asset ที่มัน good และ cheap ครับคือดีและถูกเพราะถ้าคุณสามารถโฟกัสในสิ่งนี้ได้สุดท้ายครับวิกฤตจะเข้ามามันก็ไม่ใช่ปัญหา สำหรับคุณอย่างแน่นอน ก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับ มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะได้เห็นชัดเจนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น แต่มันจะลามต่อเป็นวิกฤตมากน้อยแค่ไหน แน่นอนครับสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุณอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้คือการเงินของตัวคุณเองนั่นเอง และผมก็ได้แชร์ไปนะว่าวิธีการที่คุณจะสามารถควบคุมการเงินของตัวคุณเอง เพื่อทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยในระยะยาว คุณจะต้องทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วนะครับ ก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูกันละกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและจากสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลิปนี้ข่าวดีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยการเงินของคุณมันสตรองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะรู้สึกว่าสุดท้ายปัญหาที่เข้ามามันจะไม่ได้กระทบคุณมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าวันนี้เนี่ยการเงินของคุณไม่สตรองสิ่งที่คุณจำเป็นต้องจัดการเป็นอันดับแรกคือทำให้การเงินของคุณสตรองคนส่วนใหญ่จะชอบพาตัวเองวิ่งเข้าหาโลกของการลงทุนซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณกระโดดเข้าไปในโลกการลงทุนโดยที่การเงินของคุณไม่สตรองเลยสิ่งที่จะตามมาคือสุดท้ายการลงทุนของคุณก็จะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและอาจจะเจ๊งในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ข่าวดีที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคือปัจจุบันนะครับผมทำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมที่จะช่วยเรื่องของการเงินแล้วก็ต่อยอดไปที่การลงทุนให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยและถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่คิดว่าคุณอยากจะทำให้การเงินของคุณมันดีขึ้นอยากทำให้การลงทุนของคุณในอนาคตมันเติบโตเงินงอกเงยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า INV นะครับโดย INV นี้ครับคือคลาสที่มีชื่อว่า Invest Now นะครับเรียกได้ว่ามันจะสอนเกี่ยวกับแนวคิดทางด้านการเงินเพื่อให้คุณไปปรับใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปจนถึงการต่อยอดในเรื่องของการลงทุนโดยที่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะครับในสิ่งที่ผมมองเห็นจากการบ้านที่คุณทำในแต่ละครั้งด้วยเช่นเดียวกันว่าการเงินของคุณมันมีจุดรูรั่วตรงไหนที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังและที่สำคัญเอามันมาปรับใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงเรื่องของการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันว่าจริงๆแล้วการลงทุนของคุณตอนนี้มันสอดคล้องต่อการเงินที่คุณต้องการในอนาคตอยู่จริงหรือเปล่านะครับถ้าใครที่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะเพราะผมอยากจะบอกว่าตอนนี้คลาสนี้เข้าสู่เดือนที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีคนที่มีอิสรภาพทางการเงินจากในโปรแกรมนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับมีบางคนที่ปลดหนี้หลักล้านจากในโปรแกรมเกิดขึ้นได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยากบอกคุณว่าถ้าไม่อยากพลาดรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับโดยผมอยากจะย้ำว่าในโปรแกรมนี้คุณสามารถผ่อนชำระสูงสุดแบบ 0% 10 เดือนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะผ่านช่องทางบัตรเครดิตเนาะถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อ คนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม